วันนี้ขายได้ยังครับวันนี้
อยาก
อยากทำออนไลน์ไหม
ก็อยากมีความรู้อะค่ะ แต่ว่าค่อนข้างแก่
มาเดี๋ยวผมช่วยทำเดี๋ยววันนี้จะช่วยป้าทำ
ค่อน
TikTok ดีกว่า ดูป้าเขานี่ คนเยอะแยะเลยแต่ไม่มีคนเลยแต่จะสอนป้าเขาทำออนไลน์นะ สอนป้าเขาทำ TikTok ป้าครับ
จ้า
ปกติ ป้าเคยทำออนไลน์ไหมครับ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยเหรอ เคยทำ TikTok ไหมเคยเล่น TikTok ไหม
พูดตรงๆว่าป้าเก๋นะ
ครับ
ไม่ใช่คนฉลาด เรื่องเทคโนโลยีจะค่อนข้างแย่มาก
วันนี้ขายได้ยังครับวันนี้
อยาก
ป้าอยู่บ้านที่ระยองเหรอครับ
ไม่ใช่ป้าอยู่อยุธยา
อยุธยาแล้วมาทำอะไรที่เนี่ยครับ
ก็มาหาเงินไง
มาหาเงินแล้วทำไมต้องมาขายที่ระยองอ่ะ
จริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้ป้าเก๋เนี่ยบ้านอยู่กรุงเทพอยู่ตรงอุดมสุขเนาะแล้วทีนี้ลูกสาวแต่งงานไปอยู่ที่นู่น
ครับ
ก็ให้ป้าไปอยู่ที่นู่นแต่ป้าบอกว่าไปอยู่ที่นู่นเขาให้ป้าเป็นคุณนายค่ะไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ ไม่ทำอะไรป้าก็เลยเหงา
ป้าก็เลยอยู่ไม่ได้อะค่ะก็เลยต้องหลบออกมาขายของ
มาขายของดีกว่า
ใช
แล้วนี่ไปกลับหรือว่าไงขับรถมาเหรอครับ
่ อ๋อไม่ค่ะป้าเก๋มารถตู้
มารถตู้แล้วหอบของมารถตู้เลยเหรอ
ของที่นี่เขาได้รับความเมตตาจากเจ้าของนะ ก็ให้ มาเก็บไว้ที่นี่ได้ส่วนบางส่วน
อ๋อก็มาแล้วก็มาแล้วก็กลับไปกลับเลย
เป็นบางส่วนใช่ กลับไปไม่กลับค่ะป้าเก๋ก็เช่าห้องพัก
เช่าห้องอยู่อ๋อ
300
ครับ
300ต่อคืนค่ะ
อยากทำออนไลน์ไหม
ก็อยากมีความรู้อะค่ะ แต่ว่าค่อนข้างแก่
มาเดี๋ยวผมช่วยทำเดี๋ยววันนี้จะช่วยป้าทำ
ค่อน
TikTok ดีกว่ามาคุณป้ามี
โทรศัพท์
โทรศัพท์ไหมขอโทรศัพท์หน่อย
ได้จ้ะ
คุณป้าอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ป้าเหรออายุ72
72ไม่ใช่คุณป้านะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวไป Play Store ก่อนนะ
อืมกดรูปสีสีสี
คุณป้า สีอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดาวน์โหลดให้
เออ
นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลด TikTok ก่อนที่เคยเล่น TikTok ไหมครับ
ไม่เคยเลยจ้ะ
โอเคเดี๋ยวผมดาวน์โหลด TikTok ให้ TikTok นะเราดาวน์โหลด TikTok เสร็จแล้วนี่
จ้ะ
คุณป้าปกติดู
เออ
YouTube ดู TikTok ไหม
ดูบ้างเป็นบางครั้งจ้ะ
เดี๋ยวผมสมัครให้เลยป้าเก๋ทำช่องเรียบร้อยนี่ทำช่องเรียบร้อยแล้วป้าเก๋นวดสปานะครับเพราะว่าเราขายที่นวดถูกไหมเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวผมจะให้คุณป้าเริ่มอัดคลิปวิดีโอนะครับแต่ก่อนจะอัดคลิปวิดีโอเราต้องลงสินค้าใน TikTok Seller ก่อน เดี๋ยวผมจะสอนคุณป้าลงสินค้าใน TikTok Seller ด้วยนะครับอันนี้ TikTok Seller เดี๋ยวผมลงให้เลย ลงให้ครบ3ตัว
จ้ะ
ลงให้ครบ3ตัวคุณป้าจะได้ปักตะกร้าขายได้ใน TikTok ถ้าเราลงสินค้าเนี่ยเราต้องลงให้ชัด นะครับลงให้ชัดก่อนลงสินค้าเนี่ยเราไม่ต้อง overclaim อะไรนะครับลงให้สินค้ามันผ่านที่เหลือเราเข้าไปพูดเอา นะฉะนั้นเราต้องถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปให้มันชัดก่อน ปึ๊บกดถ่ายรูป TikTok นี่คุณป้ามี shop แล้วนะ เมื่อกี้ลงไป1ชิ้นเดี๋ยวจะมีอีกอันนึงตรวจสอบอยู่ นะครับต่อไปนะ คุณป้ามาที่ TikTok นะผมสอนป้าไลฟ์สดอย่างเดียวเลยนะกดที่ TikTok นะ เรากดที่ตัวบวกนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าไลฟ์สดนะครับ แล้วก็กดคำว่าสินค้าเห็นสินค้าปะแล้วกดเพิ่มสินค้านะ ป้าก็เพิ่มสินค้า เพิ่มที่นวดไปปึ๊บเรียบร้อย เดี๋ยวจะให้คุณป้ากดไลฟ์เลย ผมกดไลฟ์แล้วนะคุณป้า ผมกดไลฟ์ปึ๊บนี่มันก็นับ5อันนี้กดไลฟ์ไปแล้วคุณป้าก็ถือกล้องเลยเดี๋ยวหาตั้งกล้องมานะ ถ้าคุณป้าที่บ้านมีขาตั้งกล้องนะ ป้าก็กดไลฟ์นวดนี้ เนี่ย
ตั้งกล้องมา
ขาต้องมาแล้วคุณป้าถ่ายเนี่ยนวด ลงไปนวดปึ๊บดูวิธีการนวด ใครสนใจป้าบอกใครสนใจกดตะกร้าคุณป้าพูดสิ
อ๋อใครสนใจกดตะกร้าตะกร้านี่หมายความว่า
ตะกร้าด้านล่าง
อ๋อตะกร้าด้านล่าง
ใช่
อ๋อ
ใครสน
คือการกดใส่การสั่งสินค้าถูกต้องไหมอ๋อ
ใช่แต่ สินค้านี่
จ้ะ
อันนี้นวดแล้วมันดียังไงครับคุณป้า
อ้าวทำให้เส้นเลือดคลายผ่อนคลายเส้นทำให้เส้นตึงทำให้หนังผิวหนังก็ตึงด้วยเออเห็นไหมเลือดลมได้เดิน
หน้าก็ ใช่
เลือดลมก็ได้เดินด้วย
นวดหน้าก็ได้ด้วยหน้าก็ได้ตึง
นวดหน้าก็ได้
ใครสนใจมาซื้อร้านป้าเก๋72ได้จริงใจอารมณ์ดี
<laughs> ใช่อารมณ์ดี
สุขภาพดีใช่ ใช่ไหมอันนี้คือไลฟ์กับป้าเก๋นี่ล่าสุดเลยนี่คนดูเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อืม
โหขึ้นมา200กว่าแล้วเนี่ย <laughs> นะนี่นวดกับป้าเก๋ได้เลย
อืม
ความพูดวันนี้ใครสนใจคลิกลิงก์ตะกร้าด้านล่างได้เลย190 บาทเท่านั้นเอง
อ๋อ ใครสนใจ
ใช่
ปักตะกร้า
ใครสนใจกดคลิกลิงก์สั่งซื้อตะกร้าด้านล่าง
อ๋อกดคลิปลิงก์สั่งซื้อราคา 190
ตะกร้าด้าน หน้า 190 บาทตะกร้าด้านล่างคลิก
บาท 190 บาทเอง ตะกร้าด้านล่าง
ใช่แค่อย่างนี้เลยพูดอย่างนี้ทุกคลิปแล้วคุณป้าก็นวดโชว์
อ๋อ อ๋อ
นวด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 แบบนี้
อืม
นวดนวดแต่ว่าต้องเห็นในคลิปวิดีโอนะนวดแขนก็ได้
อืม
นวดแขนนวดหน้าก็ได้อันนี้นวดหน้าได้ใช่ไหมอันนี้นวดหน้าได้
อืมใช่ค่ะนวดหน้า
นวดหน้า
หน้าตึง
เห็นไหมนวดหน้าตึงอย่างนี้เห็นไหม
หน้าตึงไม่ต้องทำอย่างอื่น
ไม่ต้องทำอย่างอื่นเอากลับบ้านไปนวด 190 บาทเองทำให้หน้าตึงคลายเส้น
<laughs> แต่ว่า 190 บาท ไม่ต้องคลายเส้นไม่ปวดหัวด้วยนะคะเนี่ย
ว่างๆก็นวด ไม่ปวดหัวเห็นไหมขายของเก่งด้วยต่างหาก
เอามา <laughs> อายุ 72นี่ยังไม่เคยปวดหัวเลยนะ
สุดยอดเลย อายุ12ไม่เคยปวดหัวเลยนะผมนี่ปวดหัวทุกวันเลย
<laughs>
นะครับแล้วพอมีออเดอร์นะครับอันนี้ขออนุญาตปิดไลฟ์แป๊บหนึ่ง
อืม
นี่เราสามารถดูไลฟ์เสร็จแล้วก็ กดปิดไลฟ์กดปิดไลฟ์ก็มุมขวาบน
อืม
นะครับปิดไลฟ์เรียบร้อย นะครับ ปิดไลฟ์เรียบร้อยเสร็จถ้ามันมีคนสั่งซื้อมันจะเข้ามาที่ ตรงนี้นะ TikTok Seller นะมันจะเข้ามาที่เนี่ยคำสั่งซื้อตรงนี้มันจะมีออเดอร์มา พอมันมีออเดอร์เนี่ยคุณป้าก็สามารถกดเลือกจัดการจัดส่งได้ นะครับแล้วก็ให้ลูกสาวจัดการผมว่าลูกสาวน่าจะทำเป็น
อืม ลูกสาวทำเป็น
ลูกสาวทำเป็นทีนี้ให้ลูกสาวจัดการโอเคดีไหมวันนี้
โอเคดีค่ะเดี๋ยวต้องให้ลูกสาวค่อยๆสอนทีละอย่างต้องคนเราต้องสัมผัสอยู่เรื่อยๆเนาะ
คุณป้า ใช่แล้วเราเพราะ ป้าเก๋ไลฟ์ได้อยู่แล้วใช่ไหมอายไหม
อืม ไม่อาย
ไม่อายนี่ดูดิ
จะต้องอายอ่ะ
ทำไมต้องอาย
ทำไมต้องอาย
เห็นไหมพี่โอ ป้าเก๋บอกทำไมต้องอายไลฟ์สดเขินไหม
เธอไม่ต้องอาย ไม่เขินค่ะแต่ว่าคุณกับความชำนาญยังไม่มี
ไม่เขินขายของ เห็นไหมโอ้โหเป็นป้าที่
<laughs>
ใจสู้มากนะครับดังนั้นเราอาจจะไม่ต้องต่อไปอาจจะไม่ต้องเปิดร้านมาเช่าร้านมาเดินทางผมว่า เดี๋ยว
มันก็ถึงใกล้ถึงเวลาแล้วนะ
ลบ ใช่ก็นั่งอยู่
อันนี้ป้าเก๋ก็นั่งคิดอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่คิดนะณตอนนี้มันใกล้เวลาของเราแล้วที่มันจะออกไปข้างนอกไม่ค่อยจะได้ใช่
ครับ ไม่ได้ใช่มันอันตรายเพราะว่าป้านั่งรถ
อันตรายมันไม่อันตรายหรอกเพียงแต่มีความรู้สึกว่า เราจะช่วยเหลือตัวเองได้มากกว่านั้นอาจจะ
ใช่
น้อยลงน้อยลงใช่
แต่ก็แข็งแรงมากนะ72ยังเดินขนของมาเยอะแยะเลยโอเคนะครับวันนี้
จ้าขอบคุณมากๆเลย
เดี๋ ยวผมเหมาก่อนเหมาไป2ชุด
สองชุดนะโอเค
เหมา 2 ชุดเลย
แต่ว่าก่อนที่จะสองชุดอันนี้ คือใจของป้าเองนะไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาคุณป้าผมจ่ายตังค์ดีกว่า
ถ้าหนูไม่รับถ้าหนูไม่รับเนาะป้าจะเสียใจมาก
โอ้
อันนี้พูดเรื่องจริงอันนี้ความตั้งใจแล้วความตั้งใจเนาะ
เสียใจเลยอ่ะ ผมเหมา2ชุดนะครับแล้วก็เอาให้ครบดีกว่าให้ครบ 1,000 บาทนะครับ
ฮะ
ครบ 1,000 บาทอันนี้รวมไปเลยทีเดียว
ไม่เอาอันนี้ให้ด้วยใจ บอกให้ด้วยใจ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ขอเบอร์ด้วยอ่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเอาเบอร์ให้เลยครับ
เบอร์ จ้ะเนาะเผื่อมีลูกสาวมีอะไรจะได้โทรหา
ได้เลยครับ ได้เลยครับยินดีเลยครับคุณป้า
อย่างน้อยก็ในฐานะเป็นลูกชายได้ขอบคุณมากๆขอให้หนูเจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวยทุก
ได้ ได้ ครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
คนเลยนะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนแก่คนชรา <laughs> ต้องขอบคุณคุณแม่คุณพ่อที่ส่งให้หนูถึงขนาดอย่างเงี้ย
อ๋อสาธุครับ อืม
เขาเรียกกำแพงที่สูงที่กำแพงที่มั่นคง
อืมครับ
จริงๆเป็นกำแพงที่มั่นคงเลยโอกาสแบบนี้ไม่ค่อยจะมีบ่อยๆนะ
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ
<laughs>
ได้รับพรด้วยนะครับวันนี้ขอไม่มากครับขอสัก100 ล้านพอแล้วครับ
หนูอายุแค่นิดเดียวเองเกินกว่า100 ล้านอยู่แล้วจริงๆเกินกว่า100
สาธุครับ
ล้านนะเพราะว่าอายุยังน้อยน้อยมากแค่35 36เองเนาะ
ครับ
36ปีเดียวกับลูกสาว
หน้าผมประมาณ25ครับ
ใช่ <laughs> สอนให้รวยนะจ๊ะ <laughs> อาจารย์นี่เขาน่ารักอยู่แล
รวยแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลย้ครับ
วค่ะค่ะ